สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีครับผมเอ็มนะครับจาก
สวัสดีครับผม
BigWing Thonburi
ครับเซลเป๊ปซี่ครับครับผม
โอเคครับ วันนี้เราก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ เรามาพร้อมกับ X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ ตัวใหม่นะฮะสองพันยี่สิบเอ็ด
ครับตัวสองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม
ครับผม เดี๋ยวเรามารีวิวกันคร่าวๆนะฮะในวันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะเริ่มดูจากรอบคันก่อนนะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะลงรายละเอียดนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์เอ่ยฟังก์ชัน ออปชันอะไรต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง ยังไงคุณผู้ชมที่เข้ามานะครับ ก็อยู่กับเราไปนะฮะ เดี๋ยวไลฟ์นี้เราอาจจะสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ สงสัยอะไรนะฮะ คอมเมนต์มาก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้อธิบายให้ทุกคนนะฮะ ได้ดูได้ทราบกัน
โอ้ก็จากเบื้องต้นเลยนะฮะดีไซน์เขาก็ หวานแหววมาเลยแบบโฉบเฉี่ยวมาก่อนเลยนะฮะ
อ่า หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันดูคล้ายๆตัวเดิมนะครับ
ดู สปอร์ตขึ้น คล้ายๆไหมคล้ายๆครับ
ก็คล้ายแหละ
ใช่ใช่แต่ว่าผมมองว่าเรื่องแบบมิติมันอะเรื่องแบบความโค้งความบนอะไรอะผมว่ามันค่อนข้างโอเคครับผมใช่
อ่ามันแตกต่างนะ แล้วก็จริงๆ เดี๋ยวออปชันเนี่ยเราดูได้ว่ามันก็อัดอะไรมาเต็มที่มากกว่าเดิมนะครับผม
<laughs>
นี่เราแอบให้ดูหน้าจอนะครับ
หน้าจอปรับได้นะฮะครับผมยังมีอีกหลายรูปแบบครับผม
อ่าเรามาเริ่มที่รอบตัวรถก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะฮะ อันนี้ก็เรายังไม่ได้สตาร์ทนะ แต่เราเปิด on แล้วนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจ keyless นะครับผม
เป็นแบบไหนเอ่ย
นี่แบบนี้นะครับ
อ่าครับผม
อ่า ก็ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้มาที่รถนะฮะ แล้วก็มาบิดปุ่มนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูปุ่มอีกทีหนึ่ง แต่ก็ตัวปุ่มนะครับ ง่ายๆเลย ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ เราก็สามารถ บิดซ้ายนะครับ เพื่อปิดกุญแจอยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้าเราอยากจะเปิด on นะฮะ ก็กดปุ่มนะครับผม
อืม
หน้าจอก็จะติดขึ้นมานี่
ง่ายๆเลยเนาะ
สวยงามครับผม
ครับ
ปุ่ม start ก็อยู่ขวามือเช่นเดิม นะครับผม
ระบบเกียร์ตัวนี้เป็น ดี ซี ที นะฮะครับผม
อ่าเป็น ดีซี ที หก speed นะครับก็จะมีเกียร์
โอ้โห
N เกียร์ D นะครับ แล้วก็ปรับโหมดระหว่าง Auto และ Manual นะครับผม
ครับผมใช้งานง่ายมากครับผม
ใช่แล้ว เราก็เริ่มมาดูจากแฮนด์ฝั่งขวาก่อนก็ได้นะครับผม อันนี้เราก็จะเช่นเคยฮะคันเร่ง <laughs> ปุ่ม
ทำไมเอ้ย
start อยู่ตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะแล้วอันนี้อะไรนะครับ อันนี้จะเป็นเบรกมือนะครับผม
อ๋อเอาไปดิฟหรือเปล่าครับ
อ่า เปิดปุ๊บแล้วก็อ่า ท้ายปัดได้เลยฮะ
ท้ายปัด <laughs> ก็จะเป็นแบบเกียร์ park นะครับผมใช่
ครับจริงๆอยู่ตรงนี้ผมว่ามันก็ดีนะ คือเวลาเราสตาร์ทอะเราเห็นเลยว่า เฮ้ย เบรกมือเราเปิดอยู่
มันเกิดอะไรขึ้นใช่ครับผมแล้วก็ดูอย่างได้คือจะมีตัว
ใช่
P ขึ้นตรงนี้ตรงหน้าจอครับผมเล็บดำไปหน่อยโทษทีนะฮะ
นะครับผม <laughs> นี่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราปิดเบรกมือนะครับปุ๊บเนี่ยตัว P ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับผม
หายไปแล้วครับผม
อ่า
ค่อนข้างละเอียดครับละเอียดมากตัวนี้
ฟังก์ชันอื่นๆนะครับผม เรามาดูฝั่งซ้ายนะครับผม ฝั่งซ้ายก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะฮะ ใช้ควบคุมหน้าจอสีเมื่อกี้นะครับผม มีปุ่มฟังก์ชัน ไฟฉุกเฉินนะครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่อย่างนี้เช่นกันนะฮะ มีแต่ ตกใจเลย
<laughs> สะดุ้งเลย
นะครับ แล้วก็ paddle shift นะครับ บวกลบ นะครับสำหรับการเล่นเกียร์เองนะครับผมการ shift เกียร์ขึ้นลงนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกครับเพราะว่าเราไม่ต้องผ่อนคันเร่งนะเวลาเราเปลี่ยนเราสามารถบิดเต็มที่แล้วเปลี่ยนเกียร์ได้เลยครับผมไม่จำเป็นต้องเชนไม่ต้องอะไรครับผมและไม่ต้องห่วงเครื่องดับด้วย
อ่าใช่แล้ว ครับผม ใช่แล้ว อ่า
ครับผมใช่
ครับผมมาดูที่ตรงกลางกันบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเห็นว่ามีปุ่มนะครับอยู่สองปุ่มปุ่มซ้ายเนี่ยจะเป็นการเปิดฝาถังน้ำมันเดี๋ยวกดปุ๊บ
โอ้โห
นี่เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีนะฮะมัน นิ่มนวลมากนี่มันแบบมัน soft open นะครับ
ไม่ใช่แบบกระด้างนะไม่ใช่แบบโป้งขึ้นมา
เออไม่ได้มาโพ่งขึ้นมานะฮะตกใจอันนี้เราแบบเออค่อยๆอันนี้เปิดให้ดูอีกทีหนึ่งคุณภาพแบบญี่ปุ่นนะครับนี่
<laughs> โอ้โห
เป็นไงไม่มีไม่มีกระโชกโฮกฮากครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีปุ่มขวาเมื่อกี้นะครับใช้เปิดที่นั่ง นะฮะเพื่อไปที่ช่องเก็บของ
อ่าเหมือนรถใหญ่เลยมีเสียง <laughs> เสียงฟึบด้วย
ใช่ใช่ นี่มีโช้คด้วยนะครับผมใช้สำหรับการค้ำตรงนี้นะครับ แล้ว
เฮ้ยแต่มันมันกว้างนะ
เออมันกว้างเดี๋ยวผมลองเอาหมวกกันน็อกมาลองใส่ให้ทุกท่านได้ดูนะครับตัวนี้
อืมอันนี้จะเป็นสมุดเล่มคู่มือนะฮะ X A D V ครับผม
นี่เราก็สามารถจะเห็นว่ามันเว้ามานะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยใส่หมวกเข้าไปได้ ทั้งใบนะฮะแล้วก็สามารถปิดได้ด้วยนี่ พัวนี่ ใส่หมวกเต็มใบได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะอันนี้มันเป็นรายละเอียดนะแต่ว่าในช่องเนี้ย เขามีไฟมาให้ด้วย
โอ้โหเป็นไฟ
นี่
<laughs> ไฟออนไปเลยนะฮะ
เออ
จะได้แบบส่องสว่างครับผม
เวลาเราเปิด นะครับเผื่อกลางคืนเรามาบ้านนะฮะจอดแล้วอยากหยิบของ ก็สามารถนี่มีไฟนะครับ
เหมือนรถใหญ่เลยครับ
ใช่อันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เขาก็ใส่มาให้ นะครับผม
มีเครื่องมือให้ด้วยนะฮะครับผมก็จะเป็นพื้นฐานของตัว Honda อยู่แล้วครับผม
ครับอันนี้มาตรฐาน
มาตรฐานครับ
นะครับผม นี่
สะดวกพอตัวเลยครับผมเก็บได้ง่ายๆครับ
ไปเก็บ
ถ้าเป็นสปอร์ตนี้ค่อนข้างยุ่งยากนะ
สปอร์ตนี่ก็จะไม่มีช่องอะไรแบบนี้
<laughs> ถอดมาก็อ่ะ
<laughs> ไม่มีอะไร มีเป็นแบนให้เก็บคู่มือ <laughs> นะครับผม
ครับแล้วก็ดูพักเท้าได้นะฮะพักเท้าก็จะเป็น ดีไซน์ค่อนข้างแบบกว้างครับผมวางเท้าได้เต็มที่ครับผม
อ่า
ใช่ บางรุ่นนี้จะเหมือนปีกไก่นะ
<laughs> แล้วก็จริงๆเนี่ยตัวนี้มันดีไซน์มานะครับมันอารมณ์คล้ายๆสกูตเตอร์ที่เป็นแบบ touring ได้ด้วยเหมือนจะลุยได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับครับผม
มันก็จะมีแบบพวกช่องเก็บของให้ต่างๆได้เยอะด้วยนี่
ครับ
เดี๋ยวเราก็เปิดให้คุณผู้ชมได้ดูมีฝั่งอ่า
มีมีด้านมีด้านเดียวครับ
มีด้านเดียวนะครับตรงนี้ก็
ครับผม
สามารถ
นี่เลยครับผม
เก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะครับเช่นกุญแจอ่าสมมติกุญแจเป็น keyless แล้วก็ใส่เข้าไป
เอาได้เลยนะฮะ
นะครับผมปิดช่องไว้ปั๊บ
เรียบร้อยครับผม
ไม่หายไปไหนนะครับ
ครับจะเปิดก็แค่ดึงออกมาครับใช้งานสะดวกครับครับผม
บางคนอ่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูคำถามจากคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ ถ้าจองตอนนี้มีลดเลยไหมครับ นะครับ คุณฉัตรมงคลนะครับผมก็จองตอนนี้ต้องแล้วแต่สีนะครับผมก็ตัว
ครับผม
X-ADV ตัวใหม่เนี่ยจะมีมา สาม สีก็คือมีสีเทาเทานมนะครับ สีดำแบบคันนี้ นะครับ แล้วก็มีสีแดง สีแดงเงานะครับผมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยสี สีดำกับสีแดงนะครับ อาจจะต้องรอนิดนึงประมาณเดือนถึงสองเดือน
ครับแล้วสีเทาเหรอครับ
นะครับ สีเทานี่อาจจะมีถึงสามเดือน
ค่อนข้างค่อนข้างยาว
ค่อนข้างยาวครับคิวยาวนิดนึงสำหรับสีเทานะครับผม แต่ก็จริงเนี่ยหลายๆคนมาดูนะครับมาเห็นสีดำเงาแล้วก็เออก็สวยดีนะฮะดูดุดี
ผมว่าสีดำมันเข้ากับได้ทุกสีไงครับผมเป็นสีกลางที่ดี
ใช่ แล้วมันก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้แบบดูไป สี่ห้าปีก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ยังดูโอเคอยู่
มันดิบแล้วเนื้อสีเขาจะเป็นแบบดำเงาครับผมก็จะค่อนข้างดูแลง่ายเหมือนกันครับผม
อ่าใช่แล้วครับ อืม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับโหมดการขับขี่สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวนี้ ก็อ่ะครับซี่
ครับผม ก็เบื้องต้นเลยนะฮะเราดูโหมดจากตรงนี้ครับจะขึ้นตัวอักษรตัวใหญ่นี้เลยเป็นว่าเป็นโหมดนะฮะ ถามว่าเราเปลี่ยนยังไงง่ายๆครับเราดูตรงอ่าตรงแฮนด์ด้านซ้ายนะฮะจะมีปุ่มโหมดอยู่ ครับผมเป็นอย่างนี้ครับ เรากดได้เลยพอกดปุ๊บดูหน้าจอนะฮะ ครับผม มันจะเปลี่ยนมันจะหมุนไปเรื่อยๆเลยครับมี Standard มี Rain มี Gravel มี User มี Sport ครับผม ถามว่าแตกต่างกันยังไงก็คือ Standard ก็จะเป็นโหมดกลางๆครับใช้ได้ทุกรูปแบบครับผมจะไม่ไม่เน้นไปทางใดทางหนึ่งนะฮะ โหมด Rain ใช้ขับในฝนตามตัวเลยครับผมเขาจะกันล้อสะบัดอะไรพวกนี้กันเต็มที่ครับผม
อ่าฮะ หรือใครที่อยากขี่แบบนุ่มนวลนะครับก็สามารถใช้โหมดนี้ได้
ใช่ครับผมแบบต้องการปลอดภัยนะเปิดเปิด Rain ไว้ได้เลยครับผมโหมด
อ่าครับผม
Gravel ใช้ในการลุยดินแล้วทีนี้ครับเป็นฟังก์ชันของตัว
อ่าใช่ครับ
X-ADV หรือตัว Touring เท่านั้น
ครับผม
ครับผมจะมีจะได้สังเกตได้ว่าจะมีตัว G ขึ้นมาอยู่ ครับผมไปใช้ลุยฝุ่นลุยกรวดอะไรพวกนี้ครับผมไม่ต้องกลัวเลยครับ
ครับ อ่า
User User เนี่ยเราสามารถปรับเองได้ครับด้วยการกดปุ่มโหมดค้างครับผม ปึ๊บเราสามารถเลือกเลเวลได้เลยครับผมจะมีปุ่มขึ้นลงเนี่ยเราสามารถปรับได้เลยครับ
อ่า เนี่ย จะดูได้นะครับตัว P นี่ก็คือ power
ครับผม
นะครับผมตัวนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้า นะครับ
ก็สุดสุดมากเหมือนกันครับ
<laughs>
อี บี คือ Engine Brake ครับผมตัว D คือย่อมาจากตัว ดี ซี ที ครับผมแล้วก็ตัว T มันคือการใช้ Torque Control นะครับบางคนอาจจะบอกว่าตัว
ครับ
T เป็น Traction Control ไม่ใช่นะฮะ Traction Control จะเป็นตัวนี้ครับผม
อ่าโอเค
ครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Torque Control ครับผม
เออนี่ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าตัว T คือ Torque Control โอเค
<laughs> ครับผมตอนแรกผมสับสนเหมือนกันครับผมอาจจะมีแจ้งผิดไปบ้าง
อืมจะเห็นได้ว่าก็แต่ละอันเนี่ยจะปรับได้สาม
ครับผม
step นะครับ
ครับ
ในตัววงกลมเองนะฮะอย่างตัว P เนี่ยตอนนี้จะเห็นว่าสีฟ้ามันเต็มอยู่
ครับ
ก็แสดงว่าเราปรับให้มันแรงสูงสุด
ใช่ครับผม
ในแง่การตอบสนองเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
เลขเลขเขาจะ แบบไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ
เออบางรุ่นอาจจะแบบเลขหนึ่งแรงสุด แต่สำหรับ X-ADV นะครับ
ใช่ครับ
ก็คือถ้าเต็มวงเนี่ยคือแรงสุด
เต็มคือเต็มเลยอ่ะเต็มคือแรงประมาณนี้เลยครับ
ใช่ หรืออย่างอี บี ตอนนี้นะฮะ Engine Brake ตอนนี้ก็คือว่า
รอบเครื่องก็จะสูงเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ครับผมใช่เรา
อ่า อยู่ในจุดที่สูงสุดนะครับตัว D ก็คือเกียร์
change เกียร์ ใช่ครับ
ดี ซีทีที่แจ้งเมื่อกี้อ่า
ตัว D คือความรู้สึกถ้าสมมุติว่าเราปรับเป็นเป็นสี่ใช่ไหมฮะถ้าสี่คือเราสามารถบิดแล้วมันจะลากเกียร์ให้เยอะเป็น auto ครับผม
อ๋อ ครับผม
ถ้าเราปรับเป็นหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนเกียร์ให้ไวสอง สาม สี่มันก็จะแบบ soft soft เครื่องให้ครับผม
อ่า อ่าละครับ ก็จะเห็นว่าโหมดอย่างเมื่อกี้นะครับ อ่า ออกก่อน
เราลองออกก่อนครับ
กดค้าง โอเค เนี่ย ถ้าเราปรับแต่ละโหมดนะฮะ มันก็จะคือเหมือนมันเซตมาให้ไว้ให้แหละ อย่างสปอร์ตเราจะเห็นว่าตัว P มันจะสุดนะฮะ ก็คือความแรง
เปิดหมดเลยเต็ม
อ่า E engine brake ก็เต็ม
ที่เลยฮะ ครับ
เอ่อ ดี ซี ที ก็ลากรอบสุดนะฮะ
ครับ
ตัว
torque control คือแทบจะไม่จำกัดเลยครับผมจำกัดน้อยครับผมใช่
เอ่อก็คือแบบ ครับอยู่เลเวลแรกนี่คือ control น้อยนะฮะ
ครับ
ถ้าเราไปโหมดอื่นๆ อย่าง Standard ก็จะเห็นว่าเนี่ยเขาปรับมาให้กลางๆหมดเลยนะครับ หรืออย่าง Rain เนี่ยจะเห็นได้ว่า power เขาก็จะปรับลงไว้ให้นะครับ แต่ว่าเปิดเนี่ยตัว torque control สุดเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนี่เป็นต้นก็
เยี่ยมนะคือผมมองว่ามันตอบโจทย์ได้หลายทุกหลายอย่างเลยครับผม
อ่าใช่สามารถใช้ได้หลายๆสถานการณ์นะครับไม่ว่าใช้ในเมืองใช้ออกต่างจังหวัด
ครับ ใช่
ไปลุยได้เล็กน้อยอ่า
ลองดูยางได้นะฮะยางก็จะเป็นยางกึ่งใช้ได้ทุกรูปแบบเหมือนกัน ครับผม อันนี้จะเป็น Bridgestone นะฮะครับผม Battlax Bridgestone Battlax ก็จะเป็นกึ่งกึ่งเดินทางกึ่งทางเรียบกึ่งวิบากครับผม ใช้ได้ทุกรูปแบบครับขับนุ่มขับดีครับผมทันมือทันใจอยู่เหมือนกัน
อ่า
ผมอยากฟังเสียงเครื่องแล้วคุณเอ็ม
มา เดี๋ยวเรามา
<laughs>
สตาร์ทกันสักเล็กน้อยให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับนี่ ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงชัดไหมนะครับ
อ๋อเดี๋ยวผมใช้ไมค์ผมเองละกัน
แต่ก็
อ๋อยืนยืนพอนะโอเค นี่คือโอ้โห
<laughs>
โอ้โหถ้าดังก็กดไลค์ด้วยนะฮะ
นี่ ก็
รถที่ตลาดจับจองครับผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงหายากเหลือเกินตอนนี้ครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับก็ อ่าจะมีคนสนใจนะครับมีโปรโมชั่นไหมนะครับคุณชัย
ผมเห็นมีลูกค้าอยากอยากดูตัวพันหนึ่งร้อย
ปาลรุตนะครับตอนนี้ก็เรามีแถมนะครับจดทะเบียนและพรบให้นะครับสำหรับ X-ADV นะครับผม
ทำไมผมเห็นชื่อผมแบบแบบเมื่อกี้
โอเค อ๋อนั้นอ่า
อ่าคุณปรีดีครับผม
อ่าพี่แบทใช่ไหม
อ๋อเมื่อวานเมื่อวานมีการถ่ายคลิปไปนิดนึงครับผมโอเคพี่เดี๋ยวผมจะไปกดไลค์
โอเคครับ เอ่อแล้วก็มีคุณ คุณตังหรือคุณตุ้งอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ที ยู เอ็น จี รอรีวิวพันร้อยได้เดี๋ยวจัดให้
รีวิวโอ้โห เอ้ยรถเรามีหรือยัง
อาจจะ เรามีแล้วนี่อยู่อยู่
โอเคครับผม
แอบดูแอบดู ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาไปดูนะฮะถ้าวันนี้เรามีเวลาหรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันอาทิตย์นะครับผม
ครับผม ครับ
อ่าแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองกี่กิโลลิตรนะครับก็ตัวนี้จริงๆครับ
มันขึ้นอยู่กับการบิดเลยครับพี่ครับผมการคำนวณเขาจะคำนวณอีกทีหนึ่งครับผมสมมติว่ายิ่งเราบิดเยอะมันก็อาจจะตกประมาณยี่สิบห้าอะประมาณนี้ครับผมมันแล้วแต่มือ่แล้วแต่น้ำหนักมือของแต่ละคน
ใช แต่คือสติ๊กเกอร์เนี่ยของของทางสรรพสามิตเขาเคลมไว้ที่
ครับผม
สามสิบเอ็ด
อ่าครับผม
จุดสาม นะครับ
ถ้าซัดก็นั่นแหละอาจจะเหลือยี่สิบ
แต่ก็คืออาจจะต้องวิ่งทางไกลนะฮะวิ่งความเร็วคงที่อะไรเงี้ยอาจจะพอได้อยู่แต่ถ้าใช้งานปกติ อย่างตอนนี้จริงๆอันนี้เรามีลูกค้าลองแล้วเมื่อวานนะครับอันนี้เป็นตัวรถ test นะครับ สิบสี่จุดหนึ่ง แต่ต้องบอกว่ารถ test นะฮะทุกคนก็ซัดกันพอสมควรนะครับแล้วอยู่ในสนามที่อาจจะใช้เกียร์หนึ่งเกียร์สองเป็นหลัก
ครับแต่ก็ยังมีอีก
นะครับ
option หนึ่งนะฮะถ้าสมมติว่า ต้องการที่จะให้น้ำมันประหยัดน้ำมันครับผมเรามีโหมด
ครับ
Econ ครับผมใช่
อ๋อตัวนี้มีโหมด Econ มาด้วย
ครับผม
อ่า
ถามว่าเข้าหน้าจอยังไงเรามาดูกันครับ
นี่เรามาดูหน้าจอนี่กว่าครับ
ครับการเข้าหน้าจอนะฮะให้ทำให้เรากดปุ่มด้านซ้ายดันไปด้านซ้ายค้างไว้ฮะ ค้างไว้นะฮะ มันจะเข้าหน้าเมนูครับผมผู้ผิดครับขวาผู้ผิด
ด้านขวาด้านขวาด้านขวา
<laughs> สลับรุ่นกัน ครับขวาค้างครับผมดันไปด้านขวาค้างจะขึ้นเป็นโหมดฟังก์ชันอะไรพวกนี้
<laughs> นี่
option ขึ้นมา
ครับ
ครับผมเราจะเห็นได้เลยว่าในโหมดฟังก์ชันเนี่ยจะมีโหมด Econ อยู่ครับผม
อืม
เราเลื่อนขวาไปครับผมแล้วก็ลงมาข้างล่าง
นี่จริงๆจอ
ครับ
Honda เนี่ยครับเหมือนจะยากแต่ดูไม่ยากนะครับถ้าลูกศรเดียวเนี่ยคือกดทีเดียวดันทีเดียว
ใช่ครับ มันก็จะไปเลยครับผมไปครับผม
อ่าแต่ถ้าเป็นลูกศรสองอันเนี่ย
กดสองครั้ง
เราจะต้องกดค้าง
ครับผมอ่ากดอ่าครับผม
หรือกดสองครั้งก็ได้อ่าครับผม
ใช่อันนี้คือเราจะเห็นแล้วว่ามันจะมีให้เลือกครับผมโทษทีครับว่าให้เราปรับเป็น on หรือ off ถ้า on ก็จะเป็นประหยัดน้ำมันครับผมเป็นโหมดประหยัดพลังงาน
อ่า โอเค
ใช่ก็ถือว่าช่วยกันไปอีกครับระดับหนึ่ง
ใช่ครับแต่ถ้าขับซัดเหมือนเดิมมันก็
ก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิม <laughs> ครับ
ก็กินเหมือนเดิมนะ มันอาจจะเป็นงานลดการตอบสนองให้เรารู้สึกแบบไม่ซิ่ง
ใช่ครับหรือไม่อาจจะดับเครื่องเองอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับผม
นะฮะ เอ่อปิดแอร์
<laughs> ปิดโอ้โห นั่นก็ลดโลกร้อนเลยแหละ
<laughs> อ่าแล้วจริงๆอ่าหน้าจอมันก็สามารถปรับได้หลายหลายแบบถูกไหม
ครับยังมี ครับ
นี่เราลอง
เรายังมีการ shift point อีกนะฮะเราเลือก
อ๋อโอเคอ๋อมี shift point เออใช่ตัวนี้
ว่าให้แบบว่าอ่าแบบให้ไฟขึ้น shift เปลี่ยน shift ตอนไหนเปลี่ยนเกียร์ตอนไหนอะผมเนี่ยอันนี้ตั้งไว้หกพันรอบใช่ผม
อ่า อันนี้สำหรับการเล่นเกียร์ใช่ไหมฮะ โอเค
เราอาจจะให้มันเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะ เราสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยค่อนข้างอิสระครับผมคือไม่ธรรมดา
อ่าครับ คือต้องบอกว่าตัวนี้เป็นจอสีแล้วก็มีซอฟต์แวร์มาข้างในด้วย
ครับ
สามารถต่อ Android ได้นะครับตัวนี้ก็คือใครมีโทรศัพท์ Android นะฮะโหลดแอปของ Honda ไว้ในเครื่องนะฮะเชื่อมต่อไว้แล้วสมมุติเราเปิดพวก Google Maps นะฮะก็สามารถ ใช้นำทางแล้วก็ตัวพวกแบบการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยมันจะไปขึ้นที่หน้าจอให้ด้วยนี่
อืมโอ้โหครับ
อ่าครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าจอนะฮะเราเลือกได้สี่แบบครับผม
นี่แบบไหนดีครับแบบไหนดี
โอ้โหคือเออคือมันกว้างมากอะครับผม
ก็อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ
ครับจะเป็นจะเป็น loop sport ครับหรือเป็นอนาล็อกเดิมๆก็ได้ครับผม
ก็คือตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนการแสดงผล
ใช่ครับเรื่องการบอกข้อมูลก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับผมบอกเหมือนกันแค่เปลี่ยนดีไซน์ครับผม
นะครับผม อ่าโอเคอ่ะเราลองเลือกสโหมดแล้วกัน แบบไหนดี
อ่าไหนดี ดิจิตอลแล้วกันครับผม
อ่ะ ไปเราเป็นยุค สี่จุดศูนย์
สี่จุดศูนย์ <laughs> ไทยแลนด์ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเบื้องต้นครับผม
เออมันปรับปรับได้เยอะมากครับ
ครับ
ปรับพวกความสว่างหน้าจอนู่นนี่นั่นอะไรได้หมดเลย background ก็ปรับได้เออ
ดูดูใช่ใช่ครับเรื่องการปรับปรับโหมดก็เหมือนกันครับผมเราสามารถปรับตรงนี้ได้เหมือนกัน
ครับ อ่าเมื่อกี้ที่เราเล่นตรงโหมดใช่ไหมแล้วก็กดค้าง
ครับ ครับคือนี่แหละอันนี้คือ user นี่แหละใช่ครับก็จะเห็นตรงได้เลยว่าเราสามารถปรับได้หลายระดับครับผมเราสามารถ
อ่าโอเค
ใช้เต็มประสิทธิภาพเลยก็ได้ปิด torque control ครับผม
อ๋อนี่ปิดได้ด้วย
ครับปิด torque control ก็คือจะปิด traction ด้วยครับผมคือ
นี่เห็นไหมฮะตรงตรงตัว T ตัวนี้นะครับ
ใช่ครับผม
ตัว T ข้างๆเมื่อกี้นะฮะมันจะขึ้นปิด
จะจะขึ้นปิดละ ปิด traction แล้วครับผมแล้วก็ปิด
นี่
torque control ด้วยไม่ limit เครื่องและและไม่มี traction control อันนี้จะเป็นโหมดที่สามารถ
อ๋อ
drift ได้
อย่างนี้จะล้มไหมครับ
สามารถ burn ยางได้ล้มง่ายขึ้นครับผม <laughs> แต่ว่าเครื่องเขาจะมาจัดกว่าเดิมครับผมก็คือใครที่อยากลอง top speed อะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าเอางี้ไปเลยแล้วกัน
ครับ แต่ตัวนี้ เอ บี เอส ปิดรู้สึกจะปิดไม่ได้นะฮะสามารถปรับได้สองระดับ
เอ บี เอส ปิดไม่ได้ครับปิดไม่ได้ครับผม ใช่ครับผมเต็มหรือกลางครับผม
ก็คือการตอบสนองว่าเออครับผม
ครับ
ดีแล้วล่ะครับขับขี่ปลอดภัยนะฮะ
อย่าว่าก็ปลอดภัยดีกว่าครับกันไว้ก่อนดีกว่า
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้เอาไว้วิ่งสนามนะครับ
ครับแต่ผมโอ้ผมคิดว่าแรงต้นเขาจัดมากนะคือยกกันได้เลยแหละครับผม
อืม
ก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับผม
เอาไปไงหน้าจอมีท่านใดอยากรู้ฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมไหมครับ นี่เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ดูสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค ก็ หน้าจอน่าจะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะครับผม
เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับจริงผมลืมไปอย่างหนึ่งตัวชิวหน้าตัวนี้
อ๋อเราปรับได้หรือเปล่าครับ
ใช่สามารถปรับได้ด้วยนะฮะขึ้นลงวิธีการก็ง่ายๆครับมันจะมีตัวสลักล็อกทางด้านขวานะครับผมเดี๋ยวพามาดูนิดนึงตัวนี้
อ๋อด้านนี้นะฮะครับผม
นะครับวิธีการก็คือเราสามารถดันลงมาปุ๊บอันนี้ก็คือเปิดสลักนะครับผมแล้วก็วิธีการอันนี้มันจะยังขึ้นลงไม่ได้
อ๋อ
คือมันก็ล็อกมาอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
วิธีการก็คือเราต้องดึงออก ก็คือดึงตัวนี้ออกนะครับ
อ๋อ
นี่แล้วก็สามารถ
ดึงเหมือนตะลมดึงดึงแกนมันออกครับผม
อ่าใช่อันนี้เดี๋ยวผมลองปรับลงสุดให้ดู
โหสปอร์ตเล่ยกลายเป็นสปอร์ตเลยครับผม
นี สปอร์ต ไหนลองแป๊บซี่ลองขึ้นไปสิฮะ
โอ้โห
แป๊บซี่นี้สูงเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยเจ็ดห้าครับครับผม
ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับนี่ถ้านั่งจะประมาณนี้นะฮะถ้าปรับชิวต่ำสุดนี่น่าจะต้องหมอบขี่แบบ
โห พอดี
ซี วี อาร์ นะฮะ นี่โอ้โห
หืมเฮ้ยผมชอบผมชอบผมชอบแบบนี้นะ
หน้าจอบังหมดเลย
<laughs> มันมันหมอบดีนะ
นี่เราว่าเราปรับนะฮะสูงสุด โหมันปรับได้เยอะนะเนี่ย
โหอันนี้ก็ touring แล้วฮะครับผม
อ่านั่งแบบ
ไปลุยไหนกันดีครับผม
เออ
อ่าโอ้โห
เฮ้ยแต่ปรับสูงก็หล่อดีเนี่ยตัวนี้
มันได้ทุกทรงเลยครับผม
ใช่ใช่
โหผมตกใจว่าเออผมไม่นึกว่าชิวมันจะได้ต่ำขนาดนั้น
เออ
เออมันได้เป็นสปอร์ตจริงๆ
นะฮะเราให้ลูกค้าลองวันหนึ่งไม่ได้ปรับเลยตัวนี้
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมถือว่าเป็นรถที่โอเคมากเลยครับคุณเอ็มลองไหมครับผม
นี่ อ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งแต่ผมก็สูงเท่ากันอ่ะ
คุณเอ็มสูงประมาณเท่าไหร่นะเนาะประมาณเดียวกันนะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองลองลองซ้อนให้ดูไป
แต่ว่าหุ่นหุ่น ผมผมท้วม
เดี๋ยวผมลองนั่งที่ซ้อน นี่เดี๋ยวผมเอาอันนี้ลงก่อน ถ้าคนซ้อนเป็นยังไงนะฮะ มันจะไม่ล้มใช่ไหมเนี่ย
ไม่ล้มครับ <laughs> ลมนี้
ล้มนี่ในไลฟ์ด้วยนะ
<laughs> ขายขายขายไม่ออก
อุ้ย นี่
เต็มเท้าไหมครับ
เฮ้ยสบาย
ใช่เพราะว่าเบาะเขาเป็นเบาะแบบเต็มไงมัน
คือต้องบอกนิดนึงนะครับว่าจะเห็นว่าสรีระของเบาะเองเนี่ยมันจะยกขึ้นมานะครับจากที่นั่งคนหน้า ซึ่งผมมองว่าเออมันก็ดีนะคือเวลาเราเรานั่งซ้อนอ่ะ คือมันจะเห็น
อ่าวิสัยทัศน์ใช่ครับผม
ทัศนวิสัยได้ด้วยใช่ แล้วก็ถ้านั่งเองมือจับเองเงี้ยเออมันมันก็สบายดีใช้ได้
เออครับ หลายๆรุ่นยังไม่มีที่จับนะก็คือจะเบอร์เบอร์กันหน่อยอันนี้คือมีให้หมดแล้วครับ
ใช่ใช่อันนี้มีที่จับนะครับ นี่ เห็นพลาสติกยังไม่แกะเลยนะฮะตอนนี้
<laughs>
ก็ลงไปข้างหน้าดีกว่าเว้ย
สบายไหมฮะผมว่าตรงนี้คือรู้สึกกระชับมากเลยครับผม
<laughs> เออนี่ ตรงนี้สบาย แล้วก็จะเห็นว่าตรงด้านตรงเท้านะครับมันจะมีที่วางเท้าตรงนี้ได้หรือว่าบางคนอาจจะแบบเอ้ยขี่ๆไปเมื่อยก็
ครับผม ใช่ยันกันนี้ก็ได้ครับผม
นี่เออท่านี้สบายเลย นะฮะ
มันได้หมดเลย
ขี่ไปหลับเลย <laughs>
เออ cruise control มีนะ
เฮ้ยตัวนี้ไม่มีเออตัวนี้ไม่มี
มีไหม ไม่มีเหรอฮะ
cruise control ใช่ใช่
อ๋อนี่เป็นไฟฉุกเฉินอ๋อเสียดายเสียดาย
ก็ มันเป็นสกูตเตอร์แหละนะครับก็เขาอาจจะไม่ได้ดีไซน์มาแบบเป็น cruising แบบ
อืมครับผม
ไกลๆขนาดนั้นก็แต่จริงๆผมว่า option มันก็ครบมากเลยนะหน้าจอนี่แบบ
เหลือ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 แล้ว
สุดยอดนะครับผม อ่ะ พูดมาตั้งนาน เรามาแจ้งราคากันนิดนึงดีกว่าสำหรับ X-ADV นะครับก็
ครับผม
ตัวนี้นะครับราคาเปิดมา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท นะครับผม
อืมผมว่าโอเคนะสำหรับตัวตัว Adventure เจ็ดห้าศูนย์
ก็ โอเคโอเคใช่ต้องบอกว่าตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันด้วย
ครับ
นะครับผมก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับพวกแบบออปชั่นฟังก์ชันต่างๆเออมันมันเรียบร้อยดีมากนะครับผมต้องบอกอย่างนี้แล้วก็เอ่อตัวนี้นะครับสำหรับ
งานเก็บงานประกอบอะไรค่อนข้างโอเคมากครับผม
ปัจจุบันนี้นะครับเราคุยกันในเดือนสิงหา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็เรามีแถมจดทะเบียนและพรบให้นะครับผมสำหรับ
ครับผม
X-ADV ตัวนี้มีสามสีใช่ไหมครับแป๊บซี่
ใช่ครับผมมีสีเทาสีดำสีแดง
อ่าเป็นสีเงาหมดเลยนะครับ
ครับผม ครับ ตอนนี้คือคิวถ้าเกิดผมบอกว่าถ้าจะเร็วที่สุดนะถ้าสมมติมาพร้อมกันนะและคิวที่จะได้ง่ายที่สุดคือสีแดงครับผม
อ่าสีแดงหรือสีดำ
สีดำกับสีเทาคนจับจองกันครับผม
อ่าครับผม
ใช่ครับตอนนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่ารถจะเข้ามายังไงกันบ้างครับผม ประมาณนี้ครับทุกคนครับผม
โอเค ในไลฟ์เรามีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ นี่เราพามาชม รอบๆคร่าวๆนะฮะสำหรับ X-ADV โอเคก็
อ่ามีมีมีไฟบอกสกรีนตรงนี้นะฮะเป็นไวนิลเป็นไฟไฟ
นี่มีมี detail เอ อ ลืมตรงนี้ไปเลยมัน
X-ADV ขึ้นเลยนะฮะครับผม
เดี๋ยวผมลองผมเปิดเปิดปิดให้ดูทีนึงดีกว่านี่ปิด นะครับเดี๋ยว
ลองดูหน้าจอก็ได้นะฮะว่าเวลาแบบเราบิดปุ๊บหน้าจอมันขึ้นยังไง่
เปิดปึ๊บนี เป็นไง
ขึ้นใน เอ ดีวี
สวยสวย ตัวนี้นะครับไฟหน้ามีไฟ
ครับผมโอ้โห
แอล อี ดี วิ่งนะฮะด้านหน้าด้วย ผมว่าก็โอเคนะในในในตัวราคาของมันนะตัวนี้ก็น่าสนใจมากนะครับกับ สี่แสน ต้นๆนะฮะเครื่องละเจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะขี่ไปได้ทุกที่
ใช่ครับคือเขาเขาเปลี่ยนจากตัวเก่าก็ไม่ไม่ธรรมดาครับผม
ใช่ใช่ครับผม
น้ำหนักก็ลดลงครับผมดีไซน์โฉบเฉี่ยวขึ้นและยิ่งหน้าจอเนี่ยเรื่องระบบเนี่ยเขาเปลี่ยนหมดเลย
อ่าตัวนี้เป็นจอแบบนี่อย่างที่ทุกท่านเห็นนะฮะมีแบบฟังก์ชันเยอะมาก
ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะครับเมื่อกี้เราเล่นให้ดูก็ได้แค่คร่าวๆนะครับแต่ก็ต้องบอกจริงว่าเราเองยังเล่นไม่หมด
<laughs> ผมมองผมมองว่าความรู้สึกอะแบบการเปลี่ยนโหมดการเข้าเมนู option อะมันลื่นมากครับผมไม่มีกระตุกไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับผม
นี่ ใช่ตัวแทนก็นี่มีการ์ดมาให้เรียบร้อย
ครับอ่ามีการ์ดให้ครับผม
นะครับ รูปทรงมาดูธรรมะทแมงดีผมชอบ
ของแต่งของแต่งตอน ตอนนี้ยังไม่มีเนาะของแต่ง
ของแต่งเรายังไม่ได้มีอะไรมาโชว์นะครับแต่ก็เท่าที่ดูเนี่ยผมว่าพวกถ้าใครมีกล่องมีอะไรน่าจะเอาสมมุติใครใช้ตัวเดิมอยู่
ครับ
ก็น่าจะได้หรือเปล่าอันนี้
ต้องต้องสอบถามช่างอีกทีนึงเนาะครับผม
เดี๋ยวต้องลองดูแต่ว่าดูแล้วก็คล้ายๆกันนะครับ
เพราะว่าลูกค้าหลายๆคนเขาจะสอบถามเรื่องกล่อง top box กันครับผมติดด้านหลังนี้ครับผม
อ่าใช่แล้วครับผม สอบถามกันเข้ามาได้ครับเรื่องนี้เดี๋ยวพวกเราจัดให้นะฮะเดี๋ยวไปเช็คมาให้
ใช่ครับ
ทุกคนถ้าใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะครับก็ทักมาได้นะครับบนเพจของเราหรือว่าแอดไลน์เรามาก็ได้
ครับผม
นะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้พอหอมปากหอมคอแล้วก็ พาคุณผู้ชมมาวนดู X A D V คร่าวๆประมาณนี้
ครับก็ได้ฟังก์ชันหวือหวานะครับผมโอเคโอเคครับผม
อ่าใช่ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็เราเจอกันอีกทีนะครับตัวหน้าเราจะเป็นตัวไหนผมว่าอาจจะต้องรีวิวรีเบลแล้วล่ะ
ก็ ครับ ครับผมครับเสนอกันมาได้เสนอกันมาได้เลยครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตกันเรื่อยๆ
โอเคก็ ครับผม
ครับผม
โอเคสำหรับ
ก็วันนี้ขอลาไปก่อนกันนะครับผมทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ